ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับร้านเรานะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวเป็น แบลงค์กัน ปืนเสียงเปล่านะครับจากค่าย Ekol นะครับชื่อรุ่นว่า Ekol lite นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกโม่สองนิ้วนะฮะมาพร้อมกับปลอกกระดาษแบบนี้นะครับผม แล้วก็ข้างในจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับมีสัญลักษณ์ Ekol แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะฮะโอเคมาเปิดกล่องกันดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมีคู่มือแล้วก็เป็นแคตตาล็อกนะครับเหมือนกับเป็นโบชัวของเขาเนี่ยครับมาให้ก็จะเป็นปืนรุ่นต่างๆนะครับมีทั้ง แบลงค์กัน แล้วก็พวกปืน ซี โอ ทู นะครับอันนี้ก็มีเยอะเลยนะฮะให้ลองหาไปอ่านกันดูนะครับแต่ว่าในประเทศไทยไม่มีขายแล้วนะฮะสำหรับปืนพวกนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือของเขานะครับเป็นคู่มือรวมของลูกโม่สองนิ้วของค่าย Ekol นะครับก็จะบอกสเปคไว้ว่าบรรจุได้หกนัดนะครับขนาดน้ำหนักต่างๆประมาณนี้นะครับใช้กับลูกเก้ามม พี เอ เค นะฮะ แล้วก็เป็นภาษานะครับวิธีการ ข้อควรระวังต่างๆนะครับเป็นภาษาต่างประเทศ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปภาพประกอบนะฮะวิธีการใช้งานยิงไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับผมวิธีการใส่หัวต่อพุลูกพุอะไรต่างๆนะครับใช้แส้ทำความสะอาดนะครับประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ชิ้นส่วนต่างๆของตัวปืนนะครับไดอะแกรมของตัวปืนนะอ่ะก็มีเท่านี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวปืนนะครับกับหัวต่อพุมาให้นะครับอ่ะมาเริ่มกันก่อนจากตรงนี้เลยนะฮะหัวต่อพุ สำหรับปืนกระบอกนี้ผมได้ทำการเคลียร์นะฮะไม่มีกระสุนในโม่อยู่แล้วนี่ นะครับไม่มีกระสุนนะครับปืนปลอดภัยนะฮะตัวนี้คือหัวต่อพุนะครับเพื่อนๆหลายคนพอได้ของไปแล้วก็ถามว่าอันนี้มันคืออะไรนะฮะมันคือหัวต่อพุนะครับเขาเอาไว้ใส่ตรงปลายกระบอกปืนตัวนี้นะครับอ่าใส่แล้วก็จะมีเกลียวนะครับเข้าไป จากนั้นมันก็จะมีอ่าถ้าในต่างประเทศนะครับจะมีรูปประกอบอะไรเงี้ยในรูปประกอบในเล่มเนี่ยก็คือเป็นพุแสงนะครับเขาหย่อนเข้าไปตรงนี้นะครับเวลายิงตัวแบลงค์กันนะครับประกายไฟจากกระสุนแบลงค์กันก็ไปชนกับตัวพุนะครับทำให้พุแสงทำงานแล้วก็พุ่งขึ้นฟ้าขอความช่วยเหลือนะครับผมอันนี้ก็ในต่างประเทศนะครับแต่ในประเทศไทยไม่มีนะครับก็เก็บไว้นะครับสำหรับตัวหัวพุแสง อ่ามาดูตัวปืนกันก่อนนะครับตัวปืนตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับซึ่งสีดำของตัวของค่าย Ekol ก็จะมีความเลื่อมๆแบบนี้นะฮะมันจะไม่มีอ่าเป็นสีด้านหรือว่าสีเงินเงาเฉพาะนะครับมันจะมีความเลื่อมๆนะสำหรับตัวนี้ นี่ถ้ามองแบบกระทบกับแสงนะครับมันก็เห็นเป็นแสงคล้ายๆกับพวกแสงสีไททันนะครับแบบท่อรถแต่งนะฮะแบบนี้เลยนะโอเคนะครับแล้วก็จุดเด่นสำคัญของเขานี่อันนี้คืออ่าเป็นเหล็กดูดนะครับดูดไปตรงโม่ตรงนี้ เราก็ยกตัวปืนนะฮะนี่ปืนลอยได้สบายๆเลยนะครับก็คือตัวโม่ของเขาเนี่ยคือจุดเด่นเลยเป็นเหล็กแท้นะครับทั้งก้อนเลยนะฮะสำหรับตัวโม่ของค่าย Ekol แล้วก็วัสดุต่างๆนะครับก็จะเป็นโลหะนะฮะงานแข็งแรงทนทานนะครับผม grip ตัวนี้เป็นลายไม้นะครับเป็นพลาสติกลายไม้สวยงามนะครับดูสมจริงทั้งสองฝั่งมีร่องมาให้สำหรับพักนิ้วนะครับเวลาเราจับปืนก็เข้ามือดีนะครับผมนี่เลยนะฮะแล้วก็ marking จะเป็น marking ร่องลึกนะครับ Smith and Wesson ทั้งสองฝั่งเลยนะครับมีระบุไว้ว่าใช้กับ เก้าม อาร์ นะครับหรือว่า พี เอ เค ก็คือกระสุนแบลงค์กันเท่านั้นนะครับปลายลำกล้องนะครับด้านในก็จะมีเหล็กกั้นตลอดแนวลำกล้องนะฮะตรงนี้เลยนะครับผมส่วนเล็งหน้าหลังมีมาให้นะครับสามารถยิง double ได้นะครับผม double เหนี่ยวไก นกสับทำงานนะครับซิงเกิลก็คือง้างนกนะครับแล้วก็หน้าไกลลดลงมาประมาณนี้เราก็แตะเบาๆนะครับอ่าก็คือยิงเหมือนกับปืนลูกโม่ของจริงเลยนะครับมีทั้ง double แล้วก็ซิงเกิลส่วนด้านหลังตัวนี้ก็จะมีระบบ safety นะครับเป็นระบบส่งแรง transfer bar นะฮะตัวนี้มาให้ก็คือระบบความปลอดภัยของเขานี่เหมือนกับปืนจริงแทบทุกอย่างเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะมาดูน้ำหนักกันบ้างนะครับผมน้ำหนักตัวปืน อ่า น้ำหนักตัวปืนเปล่าไม่รวมกระสุนนะครับ ก็จะอยู่ที่หกร้อยแปดสิบสามกรัมนะครับก็ถือว่าน้ำหนักกำลังดีนะสำหรับปืนลูกโม่ขนาดสองนิ้วที่มีขนาดเพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะดูลำกล้องกันนะฮะ วัดเป็นนิ้วนะครับ นี่นะฮะลำกล้องสองนิ้วเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ความยาวตลอดตัวปืนนะฮะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด นิ้วประมาณนี้นะครับตัวโม่ก็จะหนานะครับกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับขนาดของเขาวิธีการใช้งานนะครับก็จะใช้กัน กระสุนแบบนี้นะครับกระสุนแบลงค์กันตัวนี้จะเป็นของลูกโม่โดยเฉพาะนะครับเป็น สามแปดศูนย์ อาร์ นะฮะก็จะมีจานท้ายตรงนี้มาให้นะครับผมเวลาที่เราเปิดโม่แล้วก็จะดันตัวนี้ผลักเข้าไปข้างหน้านะครับแล้วก็ผลักโม่ออกมาด้านข้างจากนั้นหย่อนกระสุนเข้าไปนะครับเอาด้าน นี้ใส่เข้าไปถ้าเป็นกระสุนของลูกโม่นะครับแบลงค์กันนี้เวลายิงเสร็จแล้วก็กดก้านกระทุ้งตรงนี้นะครับปลอกกระสุนก็จะเด้งออกมาแบบนี้เลยนี่นะครับผมอ่าอันนี้คือจุดเด่นของลูก สามแปดศูนย์ อาร์ สำหรับลูกโม่นะครับแต่ว่าลูกโม่นะครับมีความพิเศษกว่าปืนรุ่นอื่นก็คือสามารถยิงกระสุนแบบไม่เลือกนะฮะทั้งกระสุน เก้าม พี เอ เค แบบนี้นะครับสำหรับแบลงค์กันพวกปืนสไลด์นะฮะปลอกทองแบบนี้ก็ใส่แล้วก็ยิงได้นะครับปลอกเงินแบบนี้นะครับก็ใส่ยิงได้หรือว่าปลอกเงินหกร้อยบาทตัวใหม่นะครับก็ใส่แล้วยิงได้เหมือนกันนะครับแต่จุดสังเกตก็คือเวลาที่ยิงเสร็จมาเราไม่สามารถกดก้านกระทุ้งได้นะครับเนี่ยมันจะกดได้เฉพาะ สามแปดศูนย์ อาร์ แบบนี้ปึ๊บอย่างนี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็นลูกเก้าถ้าเรายิงเสร็จเราก็จะต้องเทแบบนี้นะฮะอันนี้คือจุดสังเกตนะครับแต่ว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับสำหรับลูกเก้าก็จะประหยัดกว่านะครับราคาถูกกว่านั่นเองอ่า ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานเดี๋ยวไปทดสอบยิงกันเลยนะครับ Test ยิงแบลงค์กันลูกโม่นะครับตัวนี้เป็นของค่าย Ekol โม่เหล็กแท้นะฮะลำกล้องสองนิ้วอ่ะลอง test สักสามนัดนะครับผมใช้งานง่ายนะแค่เปิดโม่ออกมาแล้วก็หย่อนกระสุนเข้าไปนะครับผม ลอง test ดูนะอ่ะผมจะยิงแบบ single action นะครับง้างนกเหนี่ยวไกอ่า แล้วก็ double นะครับ อ่า แล้วก็ double นะครับ โอเคนะครับเสียงดังหวั่นไหวนะครับนี่เห็นไหมควันขโมงหน้าโม่ไหม้เลยนะครับผมแรงมากๆนะฮะ สำหรับวิธีการล้างปืนลูกโม่นะครับลูกโม่แบลงค์กันก็เป็นปืนที่ไม่ต้องถอดนะฮะก็คือเราล้างสามารถล้างได้เลยนะครับทั้งกระบอกเราจะใช้เป็นน้ำยาทีบอนศูนย์ศูนย์เจ็ดแบบนี้นะครับผมไม่มีกลิ่นป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าวดินปืนไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์นะครับอันนี้คือสรรพคุณของเขาสามารถใช้กับปืนจริงได้นะฮะมีผ้าแถมไปให้นะฮะจากนั้นเราก็จะใช้เป็นหาอะไรมาลองนะครับเป็นกระมังแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็เปิดตัวโม่ออกมาจากนั้นเราก็ฉีดนะครับเป็นน้ำยาเข้าไปตามตัวโม่นะฮะแต่ว่าอันนี้ปืนกระบอกนี้ไม่ได้ยิงจริงนะครับเราแค่สาธิตวิธีการทำความสะอาดให้ดูเฉยๆนะฮะจากนั้นเราก็ใช้แส้นะครับตามตัวอย่างเลยจะมีอยู่ในคู่มือของ ปืนนะครับรุ่นนี้ก็คือการใช้แส้นะครับในการขัดถูนะครับพวกลำกล้องต่างๆพวกซอกของตัวโม่นะครับถูถูถ้ามันมีเขม่ามันก็จะหลุดออกมานะฮะจากนั้นเราก็จะใช้เป็นน้ำยานะครับฉีดนะฮะฉีดล้างเป็นคราบเขม่าออกแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับผม ก็มีเท่านี้เลยนะฮะสำหรับลูกโม่ใช้งานง่ายนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้ก็ป้องกันสนิมนะครับเราก็ฉีดไว้ทั้งกระบอกปืนเลยก็ได้นะฮะป้องกันสนิมเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆนะฮะ ก็เป็นนี้เท่านี้นะครับผมสำหรับปืนลูกโม่เนาะมันไม่มีอะไรซับซ้อนใช้งานง่ายทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะเพื่อนๆที่สนใจนะครับสำหรับลูกโม่ที่เป็นโม่เหล็กแท้นะครับของค่าย Ekol สองนิ้วก็สามารถทักทายนะครับสอบถามมาได้นะตอนนี้ก็ยังมีสินค้าอยู่นะครับสามารถสั่งผ่านไลน์ได้เลยนะฮะรอบนี้แบลงค์กันทุกรุ่นหมดแล้วหมดเลยนะครับผมใครไวก่อนก็จะได้ก่อนนะฮะ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ